สวัสดีครับ เอฟ ซี ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ นะครับ วันนี้ผมพามาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ดินแดนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยบ้านหุบเขานะครับ หลังจากที่เรา ไปประกวดพระมา ก็ มาถึงอุทัยก็ เย็นแล้วนะครับ ก็ประมาณห้าโมงนะครับนี่ก็บนอยู่บนหุบเขาเลย นะครับอยู่ในหุบเขา นะครับ สูงมากนะครับ ไล่ล้อมด้วยหุบเขา นะครับ ด้านนู้นเป็นด้าน ตะวันออกนะครับ ที่พระอาทิตย์ตกดิน แสงก็สาดไปยัง หุบเขาก็ทำให้เห็น ขุนเขาสวยงามมากครับ แล้วก็นี่ สมาชิก นะครับ ทางด้านนู้นก็จะมี เรือนพัก นะครับ หลังตั้งพันแปด นะครับ ก็คนมีระดับเขาก็นอนกัน นะครับส่วนผมก็นอนเต็นท์ คนละร้อยห้าสิบ นะครับก็สบายๆ นะครับนี่คุณนายเจี๊ยบเตรียมอาหารแล้ว มื้อนี้ก็มีอาหารกินเตรียมมาไม่ได้สั่งครับที่นี่ก็มีอาหารฝรั่งนะครับ มีสเต็ก มีพิซซ่ามีอะไร นะครับ ก็ นอนบน เจ้าตัวเล็กเจ้าขาว นะครับก็ เป็นสวยงาม เพิ่งกางเสร็จนะครับ กางที่วัดมาก็นอนที่วัดแล้ว ก็ มานอนที่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยบ้างนะครับบ้านหุบเขา นะครับ ก็ บรรยากาศดี เริ่มเย็นๆแล้วหนาวๆแล้วนะครับห้องน้ำก็สะอาด นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะครับ ด้านนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เตรียมมีหลายห้องเหมือนกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นจุดกางเต็นท์ นะครับ ก็มี เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับสบายๆ นะครับ ก็เป็น นั่งรองนะครับ ชักโครก นะครับ ก็มีหลายห้องนะครับทุกห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นหมด ก็สบายๆนะครับแต่ต้องใส่ รองเท้าแตะสำรองไว้เขาไม่ให้เอารองเท้า ส่วนตัวเข้ามานะครับ ก็มี password Wi-Fi นะครับ สี่ทุ่มไปแล้วก็งดใช้เสียง นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น นะครับแอ่งเลี้ยงปลานะครับ ก็ผ่านกลางสนามเลย นะครับเนี่ย ครับ อ่า นะครับ Mountain Camp นะครับนี่ สวยงามนะครับ พระอาทิตย์ตกดิน ถ่ายย้อนแสงก็จะไม่สวย นะครับ นี่ แต่ถ้าเกิด ถ่ายตามแสงก็จะสวยมากเลย นี่ มีเพื่อนชาวเต็นท์ ด้วยนะครับ ตรงนู้นนั่นเป็นหุบเขาสวยมากนะครับ ตรงนี้ผมถือว่ามันเงียบนะ แล้วผ่านมาหลาย หลายแคมป์เหมือนกันก็ มันดูแล้วก็คงไม่สะดวก ตรงนี้คิดหัวละร้อยห้าสิบ นะต่อคืน นะครับก็มีอาหารสั่งได้ นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยว อรุณสวัสดิ์ครับ อ่า บ้าน หุบเขานะครับยินดีต้อนรับ กาแฟยามเช้าครับ นั่งดริฟสดๆเลย แล้วผมดริฟให้สมาชิกข้างๆเต็นท์ อ่า เต็นท์นี้น่ารัก เช้าๆเอาซาลาเปามาให้ผมเลยนะครับบรรยากาศดีครับที่นี่ ก็สมาชิกเพิ่มมาอีกหลายเต็นท์นะครับ คงพรุ่งนี้คง ลางานกัน นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้ว นี่เขามาเต็นท์ใหญ่เลย นะครับ ก็ โอ้หลายเต็นท์ นะครับเขามีเต็นท์ ห้องโถง นะครับแล้วก็เต็นท์นอน ก็ลงทุนกัน นะครับ นี่ประมาณเจ็ดโมงแล้วก็ยัง คือ ที่นี่จะ เห็นพระอาทิตย์น้อยหน่อยก็คือว่า หุบเขา นะครับภูเขาสอง ภูเขานี่ก็จะบัง นะแสงพระอาทิตย์ฉะนั้นเราก็สามารถตื่นสายได้ แดดไม่มากนะครับ ที่นี่อยู่ในนี่แดดเริ่มออกแล้ว ท้องฟ้า ด้านนี้เริ่มสว่างแล้ว นะครับ ก็จะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ นะครับ นี่ ครอบครัวนี้ก็มาสามคน พ่อแม่ลูกนะครับน่ารักมาก นะครับ ก็ส่วนผมก็นี่นั่งดริฟกาแฟ หันหน้าไปทางหุบเขา นะครับ ทิวเขาสวยก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนตรงนี้นี่สูงมากเมื่อคืนก็หนาวๆร้อนๆกลัวว่า หินจะถล่มลงมา เพราะอยู่ใกล้มากโอกาสมีนะครับถ้าเกิดแผ่นดินไหว ก็ไม่รู้เหมือนกันประเทศไทย นะครับ ก็บรรยากาศดีครับที่นี่ อาอาจจะไม่ค่อยมีอะไรหน่อยก็คือ มีหุบเขาให้เราดู อ่าก็แต่เงียบนะ ความสงบ ได้ครับ ความสงบได้ นะครับ เราก็สั่งอาหารอีกอีกเอ่อ อีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับที่นี่เขาไม่ได้ทำเราก็สั่งมาเดี๋ยวเขาก็มาส่ง นะครับตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับชาวเต็นท์ นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผมเคยเป็นครูภูมิศาสตร์นะครับ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย อ่า เอ่อหินสไลด์นะครับ ก็จะเห็นภาพพจน์เลย นะครับ อ่าเทือกเขาหินปูน นะครับก็ จะเห็นภาพพจน์เหมือนกัน เนี่ยนะฮะแหล่งเรียนรู้ที่เด็กๆสามารถที่จะมาร่ำเรียนได้ นะครับ ก็พามาดูนะครับมาเห็นของจริง เมื่อภูมิศาสตร์เนี่ย ถ้าได้ของจริงแล้วเนี่ย เรียนรู้จาก ของจริง ได้เห็นภาพจริงๆก็จะเกิดประโยชน์กับเด็กนักเรียนมากนะครับ เนี่ยรอยสไลด์เนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย เห็นชัดเลยนะครับ เนี่ย ก็เกิดประโยชน์มากนะครับ แล้วก็มี รอย อะไรเขาเรียกอะไร กัดเซาะ ของน้ำฝน นะครับธรรมชาติเป็นร้อยร้อยปีพันปีหมื่นปี ก็จะเกิดให้เห็น นะครับ นะครับ ก็รีสอร์ทนี้เขาก็ จะเก็บน้ำ น้ำจากบาดาลเอาขึ้นมาใช้นะครับก็ น่ารักดีนะครับ บรรยากาศดีมาก นะครับนี่นะครับเมื่อคืนมีทัวร์ชุดใหญ่เขาก็มานั่ง ทำอาหารกันตรงนี้นะครับก็คงสั่งอาหาร นะครับ ก็ถ้าผมแนะนำก็คงจะต้องทำแนวกันหิน อ่าร่วงลงมาตรงนี้ นะครับเนี่ยทำแนวกันหินใช้ เสา ปูน แต่ถ้าเกิดมันลงมาก้อนใหญ่เขาคงเอาไม่อยู่นะครับบรรยากาศดีจริงๆนะครับนี่ มีเต็นท์โดมมีเต็นท์นั่ง ของเขาชาวเต็นท์ ครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ครับแปดโมงเช้า พระอาทิตย์เพิ่งโผล่ยอดเขา นะครับ ก็ นี่หุบเขานี่มันบังแสงพระอาทิตย์ไว้ทำให้เราล่ม นะครับแต่ก็เริ่มแล้ว ก่อนที่ผมจะเก็บเต็นท์ก็ต้องตากให้แห้งก่อน นะครับ อ่า นะครับ ก็ ผู้คน ชาวกรุงเทพก็มาเซลฟี่กัน นะครับ นี่ ยามพระอาทิตย์ขึ้นแปดโมง คุณนายเจี๊ยบก็ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะฮะนั่ง จิ้ม นะโซเชียลอยู่ นะครับ นี่ เมื่อหุบเขา ปะทะ แสงอ่อนๆนะครับแสงแดดก็ทำให้สวย นะครับให้เห็นรอยเลื่อน รอยสไลด์นะครับสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ สวยจริงๆนี่บ้านหลังนี้คงมาอยู่ปีละครั้ง นะครับรั้วติดกัน นะครับ ก็บรรยากาศดีครับขุนเขา นะครับ จำชื่อไว้ดีนะครับบ้านหุบเขา เมาเทนนะครับ หุบเขาเมาเทนนะครับ ทางเข้าเขาเขามีจักรยานให้ขี่ชมนะครับไป ช้อปปิ้งในตลาดเล็กๆของหมู่บ้านได้นะครับ ครับ ครับ ชาวเต็นท์เขาถ่ายรูป นะครับมาจากกรุงเทพ โอ้ ลงทุนเต็นท์โถงเต็นท์นอน แยกกันเลยนะครับนี่ นะครับเขาก็มี สะดวกสบายตรงที่ใช้ เอส ยู วี บรรทุกได้ นะครับ นี่นะครับ ของเราเต็นท์เล็กหน่อยนะครับเดี๋ยว คอยให้แห้งแล้วก็ น้ำค้างแห้งเมื่อไหร่ก็จะเก็บนะครับจะได้ไม่เป็นเชื้อรา นะครับ นี่ ที่นี่ห้องน้ำสะดวกสบายมาก ทำน้ำอุ่น นะครับและสะอาด นะครับ ครับเห็นวิวสวยๆไม่ได้เลยท้องนาสีเขียว นะครับ ทางเข้าบ้านป่าตาด ที่ผมไปนอนที่หุบเขาป่าตาดนั่นนะครับ นี่นะครับ จังหวัดอุทัย ประเทศไทยเราครับสวย แถวนี้ก็จะเป็น สวนผลไม้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วง มะม่วงเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมเห็นทุเรียน ก็คงจะ ได้ผลเพราะต้นโตแล้ว นะครับ ถ้าใครปลูกทุเรียนแล้วออกผลก็ถือว่าเฮงเลย นะครับ นี่ นะครับ สีเขียวสวยมากนะครับ ก็ในถนนเข้าไปที่ ผมเข้าไปนอนนะครับ ธรรมชาติจริงๆอยู่ในหุบเขา นะครับหุบเขาป่าตาด นะครับ สวัสดีครับ